ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อะ
กด subscribe
แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะครับ กด sub กด sub กด sub กดไลค์กดแชร์กดไลค์
ถนนหนึ่งเส้นต้องใช้ขั้นตอนและระยะเวลาในการสร้างผู้ขับขี่บนท้องถนน
อืมเร่งไปเลยร้อยห้าสิบไปเลยกูไม่สนนะกูรีบภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนทำไมแกเล่นเกมเก่งจังวะ
พ่อแม่ฉันเป็นหมอไงเพื่อนลมหายใจของศัตรูเนี่ยฉันได้ยินตั้งแต่สามร้อยเมตรที่แล้วนะเพื่อน
กูว่าแล้วทำไมมันได้ยินทั้งหมดเลย
ผ้าอ้อมเด็กยุคอนาคตเทสลาผ้าอ้อมใส่ทีขี้ย่อยสลายเองเมื่อสิบปีที่แล้วผมพยายามเอาแม่เหล็กขั้วเดียวกันดึงเข้ามาเพื่อให้มันติดกันเออติดเข้าไปสิวะแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ติดกันเลย <laughs> นักเรียนทะเลาะกัน
ก็เฉยๆ
นักเรียนถูกบูลลี่
ก็เฉยๆ
นักเรียนผมยาว
อ้าวได้เวลาจัดการให้พวกเด็กเกรียนแล้วจ้องจะเล่นแต่นักเรียนผมยาวจนไม่สนใจอะไรเลยนะครูเนี่ย
E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองนั่นก็คือ Energy เท่ากับ Milk บวก Coffee ความรู้สึกของไอน์สไตน์มึงทำอะไรลงไปเด็กเปรตเมื่อถนนพังคนมาซ่อมถนนบ้านเรา
เอาเทปติดไว้ก่อนนะเพื่อน
เมื่อคุณใช้ตะเกียบไม่เป็นแต่คุณเป็นคนที่ฉลาดเกินไป
ฟิวชั่นแต่ที่สุดฉันก็สามารถใช้ตะเกียบได้แล้วโอ้ไม่นี่มัน
อัจฉริยะ คุณนั่งทำการบ้านกับแมวของคุณคุณทำไปสองชั่วโมงแต่ยังไม่ได้สักข้อ
มาดิเลยไอ้มนุษย์เดี๋ยวกูสอนมึงเอง
แมวรู้สึกทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของมนุษย์มันก็จะประมาณนี้แหละครับเมื่อคุณกดข้ามการสอนก่อนเล่นเกม
เฮ้ยมาเพื่อนกูเตรียมเล่นแล้วมันไม่ได้เล่นอย่างนั้นเพื่อน
เฮ้ยน่ารักจังจีบได้เปล่า
จีบได้ค่ะแต่เรานอนตื่นสายน้ำไม่ค่อยอาบทำกับข้าวไม่เป็นไม่ชอบล้างจานไม่ชอบกวาดบ้านใช้เงินมาเสกกระดาษลักษณะนั้นกันเลยปะ
เออขอโทษครับถ้าผิดคนครับผมตอนอยู่ค่ายธรรมะหนึ่งชั่วโมงของที่นี่เท่ากับเจ็ดปีบนโลกนะเพื่อนโอ้ไม่นะแต่ละวินาทีที่ผ่านไปมันจะช้าซะเหลือเกิน
ปล่อยกูไปจากที่นี่
นี่คือสวนหลังบ้านของเกมเมอร์
อืมปลูกผักไว้เผื่อวันไหนมีซอมบี้ระบาดพวกแกจะได้ออกโรงกันนะลูกๆนะครับพ่อคนนี้น่าจะติดเกมมากๆผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
แก้วที่มีลายจมูกพอดื่มแล้วจมูกจะไปตรงกับปากพอดีเฮ้ยนั่นมันมึงรีบไปซื้อมาให้กูเดี๋ยวนี้เท่าไหร่กูก็จะจ่ายเมื่อผมเรียกแมว
มานี่มาเมียวเมียวเมียวเหลืองมึงอะ
เมื่อผมเรียกหมาเฮ้ยมาหาฉันสิเจ้าหนูเออว่าไงฉันพร้อมที่จะปกป้องนายไปช่วยชีวิตเลยนะ
ทำไมมันต่างกันจังวะนี่มันไม่ใช่แบรนด์ไนกี้แต่เป็นแบรนด์ไลท์ไงล่ะและนี่คือแบรนด์ไนกี้เถื่อนเป็นกูกูก็ไม่ใส่
ผมที่กินของเย็นแล้วไอผมที่กินยาแก้ไอแล้วเอายาแก้ไอไปใส่ตู้เย็นมึงทำไปทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
ป้องกันมันบูดครับ
ผมได้ดูวอลเกอร์กินอาหารแบบอร่อยอร่อยสีหน้าของผมตอนตีสอง
ใช่หิวก็หิวออกไปเซเว่นก็ไม่ได้ฝนตก
เมื่อคุณอยากมีรถและอยากมีแฟนด้วยแต่คุณไม่อยากเสียเงิน
นี่ไงคาถา Photoshop อาจจะตัดไม่เนียนเพราะเรียนวันแรก
หลังจากที่ผมได้ดูภาพนี้ผมได้ยินเสียงครับช่วยกูด้วยมนุษย์ครั้งหนึ่งกูเคยเป็นไส้กรอกเมื่อพูดถึงน้ำหนักในอนิเมะผู้หญิงหกสิบห้ากิโลโอ้โหบวมมากผู้ชายหกสิบห้ากิโล
นี่มันไม้ลูกชิ้นเดินได้เปล่าวะเนี่ยหลังจากที่ทุกคนมองภาพนี้ดีๆแล้วทุกคนคิดว่าเครื่องบินลำนี้สามารถบินได้หรือไม่คอมเมนต์มาบอกทีนะครับ
ผมได้สงสัยว่าก่อนที่จะมีรถยนต์มนุษย์ใช้ยานพาหนะแบบไหนในการเดินทาง
นี่ไงเพื่อนรถขับเคลื่อนด้วยพลังเท้าอมองฟับปลา นี่คือน้ำตาล sugar free ฮะ
น้ำตาลที่ปราศจากน้ำตาลเพลงใหม่กัสโนวารอฟังได้เลยนี่คือการเปิดคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมา
มือไม่ต้องใช้เท้าดีกว่าระบบเท้าใช้ได้ทุกอย่างแม้ตั้งแต่พัดลมยันคอมพิวเตอร์
ทุกคนเคยทำไหมฮะออกซิเจนถูกคิดค้นเมื่อปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง ผู้คนในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
กูใช้เลยเป็นถุงออกซิเจนขนม สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นคืออากาศ
ผมได้ออกจากบ้านครั้งแรกพร้อมกับทิชชู่กองใหญ่
ไม่ไม่เห็นแปลกเลยแปลกตรงไหนอ่ะไม่เห็นแปลกเลยเมื่อพระเจ้าเกลียดคุณเป็นพิเศษแม้แต่ชูดบ้านลงห่วงเขาก็ยังไม่ให้ลงห่วง
เมื่อคุณขยับหน้าแรงเกินไปจนฟิลเตอร์ ไอ จี หลุด
ว่าไงคะหนุ่ม
ๆมันไงจะเอาไว้ฟิลเตอร์คุณ
คีย์บอร์ดลายอนิเมะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง บาทอืมมันน่าสนใจซะจริงนะตั้งในกระปุกออมสิน
ฉันจะได้ถูกใช้แล้วสินะ
ไปวัดทำบุญตักบาตรเลี้ยวขวานอนอยู่บ้านเล่นโทรศัพท์ เมื่อผมกินขนมแล้วเพื่อนมาขอกินแต่ผมไม่ให้สิ่งที่เพื่อนจะทำ
คำว่าเพื่อนนะเพื่อนคำว่าเพื่อนนายต้องแบ่งให้ฉัน
ฟิสิกส์บอก
แรงโน้มถ่วงจะดึงดูดคุณ
แมว
ดึงดูดอะไรมึงดูกูดิ
เราที่พยายามออกกำลังกายหนึ่งนาทีในท่านี้
ช่วยด้วยมันปวดมากเลย
หมาที่ทำท่านี้มาตลอดชีวิต
โหมนุษย์กระจอกว่ะกูทำมาตลอดชีวิตแล้วกูไม่เห็นปวดเลย
ชายชาตรีไปเที่ยวเซลฟี่ มากิ๊กหลอกกันหน่อยทุกคน
ประเทศพัฒนาแล้วคุณโดนหลอกประเทศแห่งการหลอกลวง
ทำไมคลิปมันขึ้นมาซ้อนกันแบบนี้พอดีจังวะเอาล่ะวันนี้ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงท้ายคลิปและตอบแชทน้องๆท้ายคลิปนะครับวู้ฮู้ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับผมก็นั่นแหละครับผมไปสามารถบวชในชุมชนได้ว่าอยากจะให้คลิปมีมมันเอ่อเป็นคลิปเดียวไปเลยหรือว่าอยากจะให้ตอบแชทน้องๆท้ายคลิปมาปนอยู่นะครับก็สามารถบวชในชุมชนได้เลยนะครับผมไปดูกันเลยครับผมว่าน้องๆจะส่งอะไรฮาๆหรือว่าคลิปเสียงฮาๆคลิปตลกอะไรฮาๆไหมผมดูนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมวู้ฮู้นะฮะโอ้โหสนามข่าวเลยนะต้องเด็ดแน่ๆเลยครับผม
ขโมยกางเกง
Baba Booey
ว่าแอบตกใจเลยเพราะว่าคนที่ทำเนี่ยเป็นเด็กชายอายุวัยเพียงแค่สิบสี่ปี
อ่ะเรียบร้อยกูกูไปขโมยอะไรของใครกูก็ไม่รู้อะเฮ้ยอะไรเนี่ยอ่าโอ้โหคนฝากข้อความทุกคนอือสดสดร้อนๆเลยอืมโอ้ฝากข้อความฝากข้อความโอ้โหสุดยอดฝากข้อความหมู เสร็จกูละมึงอ่ะน่าอ่าเรียบร้อยนี่นะครับนี่โอ้โหเก่งมากเลยหมอนี่เก่งมากที่ไมค์ครับทุกคนเฮ้ยเจอเพชรว่ะโคตรดีเลย เพื่อนฉันขอแนะนำนายขุดข้างๆอย่าขุดดิ่ง อ่ากูว่าแล้วเฮ้ย อ่ะเอา <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะตกในวาวาเฮ้ยแต่คลิปมันออกมาอู้มันต้องเท่แน่ๆเลยเรียบร้อยเออนั่นแหละนี่อะไรทุกคน เฮ้ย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 รถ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 เคลื่อนที่เองได้ <laughs> นายใช้สแตนขับรถอย่างนั้นเหรอเพื่อน
พี่อีซี่บอยครับผมชอบมีมพี่มากเลยครับ
อ๋อขอบคุณครับผมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ
อยากลองฟังเพลงนี้ไหมครับ
อ่าฮะ เจอมาบ่อยแล้วน้องพี่ไม่กรี๊ดหรอก
เฮียเฮียทำไมไม่อ่านแชทผมมาเฮียผมเศร้านะพี่ทำไมไม่เลยไม่เชื่อ
ขอบคุณสำหรับ fan art ครับ อ๋อมาติกระตู้
อ๋อมาติกระตู้
อ่าฮะ ไปเล่นเกมว่ะ อะไรอ่ะอ่ะ อ่าเรียบร้อยหักเรียบร้อย <laughs> เสียงหัวเราะนี่มันอะไรกันโคตร epic เลย เฮ้ยนี่มันคลิปไก่ทุกคน ฮะ เออ เยอะ โคตรมันอะคลิปไก่โคตรมันเลยเดี๋ยวเดี๋ยว amongus สายตูดนี่มันอะไรกัน
ขอบคุณสำหรับ fan art ด้วยนะจ๊ะ
พี่ครับพี่ครับนี่คือเสียงรถแลมโบในอนาคต
ฮะ อ๋อ รถแลมโบ อืม
แปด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 
<laughs> กูจะไม่หาแล้วไอ้แปดแปดแปดข้างหลังมันคืออะไรฟังแล้วพี่นึกถึงอนาคตได้เลยว่ารถแลมโบนั้นจะหน้าตาเป็นยังไง
เปิดเสียงดังดังแล้วฟังเข้าไว้
โอเค โอ้
ไปนี่มันฟลอปป้าฟลอปป้าจะทำอะไรฟลอปป้า ขอบคุณ fan art ด้วยนะจ๊ะ
โอ้สวัสดีครับพี่
โอ้
มีอะไรให้ช่วยไหมครับพี่
พูดดีๆ ช่วยไปเปลี่ยนไม้ใหม่เถอะ <laughs> ฟังทีขี้หูเต้นระบำเลย
ว้าวขอบคุณสำหรับ fan art ด้วยนะครับ
พี่อีซี่บอยชอบกินอะไรคะ
อ๋อจะบอกว่าพี่ชอบกินอะไรอ่ะพี่ชอบกินเอ่อปาปายาป๊อกป๊อกอะนะหรือว่าส้มตำอ่ะนะน้องนะ
ขอบคุณสำหรับ fan art ใจเกเรด้วยนะจ๊ะ
ตูดตูดตูด
อ่ะฮะ
นาฬิกาปลุก
อ่า
ตื่นได้แล้วพี่อีซี่บอย
เออตื่นแล้ว
ได้เวลาลงคลิปแล้ว
เออยอดเลยนี่ใครอยากได้เสียงนาฬิกาปลุกเอาไปเลยตูดตูดตูดน้องๆครับตื่นไปโรงเรียนกันได้แล้วนะตอนนี้จะสายแล้วอาบน้ำไปโรงเรียนเดี๋ยวแม่จะด่าเอานะอย่าลืมเอาการบ้านไปทำด้วยเราไม่เน้นทำที่บ้านเราเน้นลอกเพื่อนขอให้สนุกกับการเรียนด้วยนะครับ เฮ้ย อ้าว อะไรอะ เวโปรตีนหล่นใส่อาหารแมวดูแมวทำโอ้ my god โอ้ โอ้ไม่นะ what the hell นี่ไงนี่แมวข้างบ้านก็ไม่กล้าแหย่มเอาเลยครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย